ไอหิงโดนรุมอีกแล้วไอหิง นี่อยู่ด้วยกันครับช่วยกัน รับรองได้วิ่งในแป๊บเดียว ไอหิงชอบใจใหญ่เลย <laughs> เออ เก้อ ไอหิงนี่ใส่ดินนี่เร็วมาก เออ สวย เออ ไปละเบอร์ เขาวิ่งกี่โมงเสียคริส จะวิ่งถึงกี่โมง
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะ
<laughs> ฝึกลง
<laughs> 2 ทุ่มเลยนะโอ้สุดจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ทุ่มเดียวพอแล้ว
ก็วันละกี่เที่ยวเนี่ย
ไม่โคตร แล้ว6 ล้อ 2,000
6 ล้อ
29
ฮะ
29
29วู้ได้เยอะเถอะ
เติมนี่แหละ
จัดหนักจัดเต็ม โอ้เดี๋ยวโอ้เย็นแล้วครับเดี๋ยว
นี่อะไร
ฮะ
ทำไม จิริกนี่เทมเกีย
ฮะ
อะไรเดินมาตรงนั้น้
โอ ขาวมาเลย
มือ
ไม่จะขออื่นไทยไม่รู้จักอื่นหนอ
ยี่ลำเกย
ฮะ ลูกเท่าแก่ป่ะ น่าจะลูกเท่าแก่นี่แหละลูกเท่าแก่แคทนี่แหละ ใช่อยู่
เกินไปหัวหน้า
แม่เอิญน่าจะมาทำกับข้าวมั้งเนอะ ทำกับข้าวรอลูกน้อง โคตรแจ่ม แต่ปิตะจะชบความตลอดเลยนะ <laughs> ซ่อมเบิ้งอยู่เลยนะ
ยักษ์จันชูวันนี้ทำไมเร็วดี
รีเถอะ โอ้ มืดแล้วเนาะโน่นมันห้อยตรงนู้นเนาะเขาไม่รดน้ำบ่ ไอ้ทางเข้าตรงนู้นอู้ ขี่มาห้อยตะลุมเลย มองทางก็ไม่เห็นนะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
เมื่อกี้ใครใหญ่กว่ากัน
ฮะ
ไม่ได้ใหญ่กว่า
ไอ้นี่ใหญ่กว่าดิ140เนี่ย
กว้างตื้นนิดเดียวเอง
ไม่เวลาใส่ก็เหมือนมันได้เยอะกว่านะ เวลาเสียคิดใส่กับนี่ใส่อะถ้ายืนดูอะ
ใหญ่กว่า แต่ดูสั้นกว่าผม
มา ถ้าไปยืนดูทางนู้นอ่ะอันนี้ใหญ่กว่านะแต่ไม่รู้ อันนี้มันลึกกว่ามั้งได้ความลึก แต่ใหญ่ใหญ่ไม่เท่าอื่นหรอก เจ๋วเลย แม้จะเอา100มาแล้ว <laughs>
เดี๋ยวรอนานเกินเอาตัวร้อยพอ
นั่นแหละ
ตัวร้อยเมื่อกี้ทำนั่นล่ะ
ฮะ
เข้านั่นแหละเมื่อกี้เขาน่ะ
โอ้ใหญ่อยู่นะ
เอานู่นเลย
แต่ช่างทำสองคนเราทำได้เนาะ แน่นอนเลย ยกใส่แป๊บเดียวได้แล้ว